เคลียร์กันนะ อืม That is more pursuit, you know.
พักอยู่กี่คืน
มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียวแต่พักอยู่กี่คืนจำศีลกี่กี่วัน
เออติดติดแม่อยู่ค่ะ
อย่า ไหนทั้งสามเนี่ยมันก็มาจำศีลวันไหนนะ
เดี๋ยวออกพรรษา
ออกพรรษาก่อน อืม เมื่ออยู่ที่บ้านพุทโธพุทโธพุทโธนะฮะ ยี่สิบนาทีนะ ของเขาเนี่ยเกษียณแล้วเนี่ยฮะ
เกษียณแล้วเกษียณแล้ว
ทั้งสองคนนะฮะ
เกษียณหมดแล้ว
ฮะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะ วันนี้วันไม่วันนี้ วันนี้ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่งสมาธิยี่สิบนาทีก็ไม่ได้เหรอ ฮะ
ได้อยู่หลวงพ่อแต่
ได้อยู่
เขาแต่เขาไม่
ก็นั่งเก้าอี้ก็ได้ ฮะ แต่แต่เมื่อกินข้าวแล้วเลยคุยกันก็มันสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ไม่ปวดฮะ
ปวด คุยกัน
ไม่ คนเขาแก่แล้วแก่แล้ว
แกแกหนังเหี่ยวไงหลวงพ่อหนังเหี่ยวก็เลยว่ามันทำไมมันเหี่ยวเยอะ
เออ
เจ็ดสิบกว่าแล้วหลวงพ่อ
เจ็ดสิบแล้ว รอความรอความตายก็รอชาติหน้า
รอ รอความตายแต่ตอนนั้นก็ยังไม่อยากตายนะหลวงพ่อ
ยังไม่ได้เอ้า ก็ชาติหน้าก็ไม่แน่นอนนะ
ไม่รู้จะได้เกิดไหม
ไม่อยากเกิดก็ทำให้เราไปเกิด ต้องสู้ฟัดกับกิเลสเมื่อไม่อยากเกิด ครับพอ ยะถาวาริวหะปะปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังมิตุสัพเพภวันตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามานิโชติรโสยะถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะปิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรร มานุภาเวนะสดาสันติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุ
เอากินข้าวกันนะ สนุกสนุก ไปไปที่วัด อันเราอยู่ที่บ้านก็มีสามอย่างสี่อย่างนะกินข้าวนะนะอยู่ที่วัดก็มีสามสิบอย่างสี่สิบอย่าง เสียใจ เสียใจ อ่าวันนี้ตอนเย็นก็ก็สวดมนต์หนึ่งทุ่มนะหลังจากนี้ก็ฟังเทศน์ Uh, seven, seven P M there's chanting, and afterwards we, we listen to a talk.